มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยคำชะโนดนะคะ งวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยคำชะโนดงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ตัวแรกค่ะ เป็นเลขสามตัวนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ เป็นเลขสามตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยค่ะ เลขเด็ดหวยคำชะโนดนะคะ เลขสองตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆเลยค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เลขเด็ดหวยคำชะโนดค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะสำหรับงวดนี้แล้วนะคะ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเลขสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ